บัตรนี้ เป็นครั้งที่70ตรงกับวันที่18มกราคม2569ั <to> er ้ารเก้า <Dienst> ข้าพเจ้านายโยสักดกาสินธิลาขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ทวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆทิบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่เสนดุลหลวงปู่บัณฑิตหลวงปู่เสลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินรามณีพระเทพรัตนเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระละเจ้าละเจ้าอยครูบาอาจารย์และเทพรัตน์ทั้งหลาย ปรดวงมดานให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสุดสัญญายมันต่ไปบทสวดชุนเทวดาสมันตาจากกวารีสุอาธาข้าจันตุเทวตาสัตตมังมุนีราัาสาจุนันสุจักขาโมขาทางจากเกกามเมกเจดูเปค์เคิสิขาตัเตจันตัลิเคบีมาเนทีเปยะเทจากคาเมตะรูวะนาคยเฮเน ะเหเนเคห้ววัตถุแหเขเทภูมิมัจจิยนตุเทวาชลธรถะระวิสเมยยะการันทนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิะวะลวะจนะสัทธาโมเมนสนตุธรรมสวรรคกโรอายามัทันตาธรรมสวรรคกโรอายามทันตาธรรมสวรรคโลอายามัทันตาบุสวดนมการสิทธิกะนาโมตัสสาวะวตตัวสัมสัมพุทธัสสานาโมตัสสาวะวตตัวสัมสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะขตตัวสัมมาสัมพุทธัสสวจร สัจจกิริยาคาถาอาติเมสันังอัญญงพุทธเมสันังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมมฆุตตสัพพธาอาติเมสันังอัญญงธรรมุเมสันังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมมฆุตตสัพพธาอาติเมสันังอัญญงสังโคมเมสันังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติมมฆุตตสัพพธาบุตรดมหากริโกนาโธติอธิกาคาถามหากริโกนาโธอัตจยรสัพพะปนิมังปุเรตวาปบาลมีสัพาปตัวสมภูติมุตตะมาเอเตนะสัจจวัชเชนะโมโหตุสมพูปชา มหากริโคนาโทชินตาญาติสภาปนิลังพุเรตวาปลิมีสภาปัตโตชัมโพธิมุตมะเอเตนะสัจจวเชนามงหตุสัพพุปถวามหากริโคนาโทหิสุขายะาติสภาปนิลังพุเรตวาปลิมีสภาปัตโตชัมโพธิมุตมะเอเตนะสัจจวเชนามงหตุสัพพุปถวาบทสวดนะฮะสมัยสุดเอเวเมสุตังเอกังสมัยยังปะกาวะสักเกุวิหารติกะเพลละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทเิงสันตมัจเจหิภิกขุสัทเจหิสัพเพเหวะ่าอรหันเต ทัศนหตุเจริโกกาตุหตเทวตาเยปุยนาเนีปิจตคงติภควันตังทัศนยาพีขูสังันต์ารตคจตุนังสุทาวะสกายิการนางเทวานังเงหงียังโคะวสักเกูวิหาริกะรวัตุสมิงมหาวันมหาตาพขุสังเขนะสัจิงปันตาเทหีพีขุสสจเจหิสัเพหวะอรหันตหิทัศนิทัศนหตจิกาตุเหตเทวตาเยปุยนสนีปิจังติภควันตังพัฒนายาพีขูสร้างขันธ์จารยานุ ปัญเจกับคาถาสยมติอตาโคตาเทวตาเสยยะทาปิระมะปะระวาปุริสุสัมมันชิตังวาภาหังปภาสารียยปภาสาริ่ตังวาภาหังสัมมันชิธรรมินชัยยะเอวะเมวะสุธาเสสุเทเวสุอัตาลิหิตาปะจขววตัวปุระตัวปตุระหังสุอัตาโคตาเทวตาปะจขวันตังอธิวาลเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกัมันตังทิ่ตาโคเอกาเทวตาพะขบวตัวชนติเกีติมังคาทังอภาสิตะมหาสมโยปานัสสมีงเทวกายาสมคตาอคาตมะอิมังธรรมะธรรมะสมัยยวะอ अप चंटे अथ पा थेबा पक बुन इमानखा थासी चौथा पी चम चू चीत अथंग उमचूा की बगने इन खादी पंथी अथा उपलाकेमानखा थे चिथबी रंग खा इंध हिंग उचम से तेजे สันติสุธันมิมาลาจุกุมันธาสุธันต์าสุสุนะคติอัตตะโคปาราเทวตาภาคบัวโตเสนิกเกอีมังฆาทังอภัสรีเยเกติพุทธังเสนังขัตเสนะเตมิสันติอภิญักภูมิภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวากายังปุริปเริสันติติอัตตะโคภะคะัวพิภูมันเตสิเตสิเยภุภูเยนะพิคเมทัสสะสุโรกาธาตุสุเทวตารเสนิปิตังคุณติตถาคาทังทัสสะยะพิบูสังคันจะอิปิเตศ ขวิตไอเหตุสูงอธิธรมะธนังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตชะผีพระกัมมันตรังเอตัดปรามะเยวันเทวะตาเสนนิปติจาอเหตุเสยยะทาปีไม่หังเอตระิไอจีปติพิคเวพะวิสันติอธตขตธรรมัธนังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตชะผีพระกัมมันตรังเอตัดปรามะเยวันเทวะตาเสนนิปติจาปะวิสันติเสยยะทาปีไม่หังเอติเอตระิอจิกิเสมิพิคเวเทวะกายนังนามานิสเอตุเยสเสมิพิคเวเทวะกายนังนามานิสัง เทศิยใมิขีกเวเทว่ากัญนานามนิตงสุนาถาสาสุการมานสิกโลธาภาสิใจมีเตอมังป็นเติโเตพิคูพระวภตุปิเจสุสุออพระควาอิาจตชโมจักสรกกับมนุกัยมิยันถาภูมามาต่ทัิตยเยสิตาคิริขปรามห็ตาสะมาเหตาปุจุสิหะวะสันีนาลูมาหังสา,สาพิสัมพนโอะาจะมโสาสุธาเป็นปัสนามนาเวลาเปนโยปัญจสตเจตวามเนกเกิรตเวแตุ่อมนติสัทธา,า,า,าสาวเขสศรนสเตเทว่ากันตาอภิคันตา เดจะอัตตะปะมะคุลุนสุตปะวะพุทธศาสนานันเตสัมปะตุโรหองยานะนุษย์ ศาสนาอภิเกสาตะมัทคุงสหสังอัสัสนิสตังไอสตังเอกสหสอนุานมัทคุอภิเกนันตมัทคุงที่สาจปาภุตาอหงตันจาศพังอภิญญาวะวะีตมรณสถูกังตะทุอัิิสถาวเกศาสนาเเทวกายาอพิกันตาเตวิชาิโวเยวหังกิติชิเมริอนุปุุโสสัสหสาวยะขาคุมากะเพรัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสโนมนามะภิกมงพิรังสิมติมนัง สหัสสายเหมาตายจานตวนิโนอิทีมนตชุตมนตวนามันตยสัินมท่านามะอพิกมงพี่กุนสมติงนัสาตาเกจิสัสหัสยนตวนิโนอิที่มนตชุนตมันตัานามันตัวยสัชินวนะโมทานามะไอิกมงพ่กุนสมติงนัเบยสายมนตาปัญจสาตายนตวนิโนอีทิมันตชุตีมันตวนมันตยสัินโมท่านามะอกมงพกุนสมติงนัง กุมภโรราชะกุมิีโรราชค่ะเห็กบิปุระสานิเวสานันพิญโานันสัสสะสังยักขานังปุริปัสสติกุมภโรราชะหิงโกศุปะค้าสมิงติวันังปุริมันจิติชังลาธรรมถ้าต่ละทปัสสติคันทัพันังอาิปติมหาราชาเจสสีสุปุตตยปิตาสะพระหาวินทนามามหาภระอินทิมนตุชุติมนตุวันนามตุยัสสินุโมทนามาอภิกรรมุนที่คุณังสมิงติวันนันถ้าเขียนนันจิติชังราชาปิโรโหตตะปัสสติคุมันทันังอาิปติมหาราชาเจสสีสุปุตัยปิตาสะ อิทิมันตุชุติมันตวันามันตยศสินโมุธานามะพิกามงพิคุณางเสมิติมานังปัจจิมันจัชีังราชาวิโรภโประสัสสตินาคานังอาเชิปติมหาราสาวยศสิสุวัปุเตปีเสหาพระวอินทนามามหาภาระอิทธิมันตุชุติมันตัวนามันตุยศัสสินโมุธานามะไพิกามงพิคุณางเสมาติมานังอุทระจัชี้ังราชากุเวโรจัปะสัสสติาคานังอาปติมหาราาวยศสิสุวมตุเตปีเสหาพระฮอินธนามามหาภารอิุติมันตุุต าชีสังถ้าต่ละทูสักเคนะวิรุหโกปัจฉิมีเนนะริรเขโลุตตันที่สังจตโลเจมาหาาซาสมนตาจโลกที่สาสันทนรมนาอัทสนเปกับพระเวิตยสามายามีโนทาสาอาคุณจัิกาสธรมมายากุเตนตุวิเตนตุวิโพจตุสหัสสันท่านโอกรมาเสโทจินุบรุนี้บรรทุจาปานทโอมโจาเทวสุจมาแตรีบจิตต่เสนุจันทัพโหนัรจันั่งรราชานุสพอาูปัญสุโคเจวะจ สหราชูพีมุธนามะอธิกรรมมุพิกรนาสีมิจรณะอถาคูณภาษานาคาเบลสลาสหัตชะกากัมภารสลาเตระอคูปยาสหายาทิพยมุนาทัจระชัจอาคูนาคาเยสัติโนเอราวันปนุมหานาคูสุปข้าสีมิตจรณะเอนะข้าราชินสหสารันติที่ปาะิชาปฐกิวิสุทธาจักรคูเวหยาสัเตวนามาชาปตาจิตาสุปนิติเตสนามังอาพิจัารณานาคาราชนามาสีสุมาโนทุกข เกม่ยวกัารสืพุทธชานาหิวใจหิอุปาหิยันตานาคาสุปนนาสนมังสุพุชังคิตาวรสหะเทนะสมุรังสุราสิตาประตโลวัศวัตเศติอิทิมันตุยเจสิโนภกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวค้าสาเวปจิตติสุจิตติจาปะฮาละมุทุนนมุจิสหัสานตันจิตผลิปุตระังสัพเพเวโรจนะมกาสันหิตวาภลินเสนังระหูปัทธรมุปาคามุงสมยโยภาณีพันนเตพิโุนังสมิติงมารังอภูจเทวาปฏิริจเตชูกโยจเตทากขมุงพุรณาปุรนาเสวา ส่วมีจยสัสสหเมตากรนาิกาอคุเทวายิัสิโน้าเสต์ทาสัทาคายาสเพนัสบาลีนโนอิติมันตุชุติมันตุปณมันตุยสิโนโมทนาอภิการมงคกังจิมจิมานัเป็นทูจเทวาสนิจจะสมะจตทุเวหมาจันทสุปนิสาเทวาจันทกมาภูปุระคิตาสุยสุปนิสาเทวาจุริยัมาภูปุรคิตาักนิปุรคิดาวะอาคูมัทาวาลาหากาวสนังวัเวสูสกุปะะรินะทัวท้าเสตย์ทนาสัทง အတာကုသိုလ်စာ కూ သိဝါနောစဇလမခီစိခာရိဝအဋ္ထိစကာတေရောစတာအုမမာဘူဖဏိပါသိနောဝရနောသဟထမမတအကျူတာတေနိစကာဇူရိယဥရိယအပူကုအကုဘသမနယသိနောသေတေသံသာကာယသပိနသပနိယံအိတိမံတုချူတိမံတုဝနာမံတုယသစိနုမောဟနာမအပိကမုန်ကေဘနာသမတိံမရံ สมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุตนาขีธาปุถุจิกาอาคูอาคูมนุษย์ปุจิกาอาธาคูหัยโยเจวายโยเจวุหินวาสิโนปปราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัจจินุทัสเสธเทธาสัทธากายาสะเพนะสะวานิโนอิทิมตัวชุติมันตุวหน้ามันตุเยสัสสินมุโมธาณาวะภิกมุโมภิกุนังเศมิจิมะลังสุกาคลุมหาลุนาอาคูเบีขายนัสสาสหอาคูธาตุข่ายหังปาโมคขาอาคูเทวายพิจักขานัทธามัตตาหะระคกจามิสกาเถสัสสินุวัฒนยังอาคาปชนโยโยทิสาวพิ ทัศเสตทัศสทากายาสเพรนสัวานิโนภิต <estate band> <uous> ิมันตูชุติมันตูวานนาวันตูเจศสิโนมูทันามาภิกมุงูภิกุนังเสมาติงวานามเคมียาดุจจิจายามากาสการเจศสัสิโนสังมิสตารามาเสตทาโชตินามาจะอาสาวานีมานะลติโนอาคูอาทาคุบริณีมิตราทัศเสตทัศสทากายาสเพรนสัวานิโนภิติมันตูชุติมันตูวานนาวันตูเจศสิโนมูทันามาภิกมุงูภิกุนังเสมาติงวานาม สัตเทตเทว้นิกายยาสเพนะตวาริโนนามันวายนะอคัาชุงเยเจนเยเสดิสาสหะปะวุตเดชชายติมาเขีรังอุขเตินามนาสวังแทเขโมขะตัณลังนาคังจันทังวัสิตาสิตังสุภามาปรนตุจักบุตานิติมตุสหะสันนงกุมโรติโสจ่าโชปะขาสิเมติงวนาสหะสภามโรกานังมหาพามาพิถิตติอุปปัณโนชุติมันตัวพิฏมะคโยเจศสิโสทัศเสสะอิสราอคูปัญเจกะวัดสาวัตติโนเตสัจามัชโยอาคาวิลิตูปริวาริตูเจศ เตจัสเพอภิักเีสินเทวสภามเกปมาเลเซอภิกคนมิภะสาการหาสมาจิตยังอิาการทัศพระาฐานราชทัปัญญามัจวรสัมันตาปิวบาลีธรรมะโมกญิสักุเชนอิติธรรมะานกันหอาศนัอภิเยปริณาตะมหัจยสารังกตะวานะเพลวันจะถาบุโกมีโคสันยตตชีวิตกะตถาจุตถาสูปิจทธาวติสังโโรสยังวสตันจัสสพังอภิญญาปวะวิิตมณันตตุวอมันที่ศาสาวเกศสเนรเตปาเสเอภิกันตาเตวิเชนขิกวอ เยจอาตปาปมาคุณลุงสุตตะวะพุทธศาสสาพุทธศาสสัสสนามีตาและขีหิตประมุงเนียสัมลุมดิชยุงสัพเพวิศสัสังขมาพยาธิตายยศสิมมุทูธันตีสหพุติหิสวาคเทศเนสุตาเตบทสดจุลเละไสยประกอบนโมเมพุทธเจศสาและแตนัตยะธั้มิกาเจสักปะสิทธิประสิทธิเทวาในรยะปริมณสุราเสรษฐีพามาจากอินตาจตุโลการาคัมภีรลักขะกาสมุทาภูจุมคังคาจะ สัพามะชัยยะปสิทธิวันตุเจชัยยะชัยยะเทลานิเทลานิทัชทิทัชทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าควรละตุนนิสัยนิสัยไสเสนาณิรุลาชคุณนราชีชัยยะชัยยะกัมพีละสวนพีนาเขียนทัศนาคีปีสัจจภูตากาลีชัยยะชัยยะปุณณิมิตราลุคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาทานมุขขาชาชัยยะชัยยะบุรุณานุขข้าสาตาชัยยะชัยยะจำปาธินาข้าควรละคันทุกชัยยะชัยยะข้าเจควรละตุรงสุกัลละภูชงสีหาปยัคฆทีปาชัยยะชัยยะบุรุณมุขขายาตาชิตตาชิตตาเสนนาลีปุณณสุตีีนร ชายยะชายยะชูขาชูขาชีวีชายยะชยยะธรณานีเทเลศธาจุทยยาชายยะชยยะธรณีสันตินศธาชายยะชยยะมังกราชตันยาปรตเกศชายยะชยะวรุณยะเขศชายยะชยะระกเสียสุรภพุชเตชาชายยะชยะพันเบนทักนณาชายยะชยะราชาธิราชชายชัยยะชยะปฏิพิงสาพังชายยะชายยะอัลังกาปจีกับพุชตสาวังชายยะชายยะมเหสุโร ฮัลโหลฮาลินเทวะชัยยะชัยยะพามาสุรัตโขชัยะชัยยะนาโควิรูหโควิรูปโขยันติมาลเวอินทุจาเวนะเตยโยกุบะโรวิรูโนปุจจะอคีปาะโยจะปาชุนหูกุมโรทัาจะราจโกอัธรสามะหาเทวาสิรษิตตาปะสะอัธโยอิสินุสาวกกาสัปปาชัยะรามโมพังยุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะดชยยะตังอิเดนะชัยยะเตชีนะชัยะศูนติมันจุเตอิเดนะพุทธเตชีนะศูนติมุเตชัยมังคลัง สยบีพระัสิริมตุยมรสัจจปีมตุปรัชโยโอโกสยามพุทธิมันเียงมทิตาใยะตถาภามคานามิเินุชยบีประสิริมตุยัมลสัจจปีมตุปรัชโยโอโกสยามพุทิมันเถปงทิตาใยะตถาอินทักานามิเินุสยีระสิริมตุยัมรสัจจปีมตุยปรัชโยโอโกสยามพุทธิมันเถปยงมทิตาใยตถาเทวคานาเินุชยีประศรีสิริมาตุยมรสัจจปมตุปรัชโย โอสยังพุทิมนเทประมุทิตาชยตถาชุพันธคานาเมหสินชะยปีพุทธศาสนิริมตัอายามรสะปะผิมตัวประะชโยโอโกสยามพุทิมนเทประมุทิตาชยตะตถานคานาเมหสินชโยปีพุทธศาสนสิริมตัวอายามรัสะจะมรัสะจะปีมตัวประชโยโอโกสยามพุทิมนเทประมุทิตาชยตะตถาสภามะคนาเมหสินชยันตัวปุถิยามุเรศกัจจานัทิวัฒนเอวังวงวิชยหหิสยจุสยมังครอัปปสิสปะ อภิสิจจาปานังเกสีเสปติวีบุคะเรอภิเสษเกสรภาพุทธานรังอักขบตัวบมุตติสุนัขันตังสุมังคารังสุปรภาตังสุหุติตังสุขโนสมุตติสุยิบทางพามาเจริสุปัทคีรังกายากรรมังวาจากรรมังปัทคินังปัทกีรังมนุกรรมังพนิธิตีปัทกีนารปัทคินานิกัตตะวานะละพันตะเทปัทคินิเตอัตราลัทธสุขิตารวิรุฬหานุพเทสศาสนาโลขาวสุขิตาโหุทธสะหั นันเทงยาจิพจนตูปนตูเยเทวะมิงาเนธิกตาทีขายุกาสทานตูสุกิังนตูสัพธาลักขนตูสัพพสสตานลักขนตูชีนะสนัติปัฏนาเตสังสเพปุรตุมนุรธาวิตกาเรียปวสัปวัสันตูปจังสาวหกาลวข้าจุปัชาวเตสังนิมาเรนตุจัสะพธากัยสุขังจิตาสุขังอนุขนตุยถารหังบุตรสมนิยมสุตังเอเนีสุตังเอกังจะยัพระคบาสาิยังิหารติอเชตมเน อนาคตินทีกัสะอรรเมตตะโคปคาวพิ่ครูอมันเตสีพี่ครวติติพันเตติีพก่ครูพระคาวตัวประจักษสูงพระคาวะพระคาวะเอจธรมวจะอุปทานวะพี่เวัถักราตนังุปาทาวะจัารธาตนางที่ตวะสาธาตุสามเจตธาธรรมะนิยมตวสัพเพสังขาอนิจจติปังตักรธา้าตัวพิสังพุทติติพิสเมติพิสังพุจิตวาพิสัมมวาอจิกะติเตสติปัญจเตติปัญจเตติปิบาลติปิปัจจติอุตติเนกโรติ ปุพทาไว้พิคเวจตถาคตานันุปทานวาตถาคตานทิฏฐะวะสาธาตุวะสาธาตุธรรมะทิฏฐะธรรมะนิยมมัจจาสเพสังขาสังขาราทุขาติตังตถาคตัวพุนสักพุชิติเอพิสิมิติเอพิสังพุชิตวะเอพิสิมิตวะอจิตกิติเทสติปัญจาเปติปัญจาเปติวิบาลติวิภัจเจดีอุตตณีกโรติสัมเพสังขารัทุกขาติอุปทานไว้พิคเวจตถาคตานังนุปทานวาตถาคตานทิฏฐะวะสาธาตุธรรมะทิตฐะธรรมะนิยมมัจจาสเพสังตขาตัวุง สัมพุทธติพิเสมติพิสัมพุทธจตวาพิสมีตวาอจิกะติเทเสติปัญจาเตติปัฏฐาเปติวิวาลติวิปัสสติอุตตณีก็ดุสโตรติสัมเพธรรมะอนัตติอิทัมโมบจักภะคะวะอจัมมานาเตภิกขุระภะคบตัวปฏิตังอภินันตุเตติมุตเถรภะเจรจักขันาะเป อธิษฐนนานว่าคำเนะ้นับปฏิกังเขนะกระตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงได้ใช้จตจังไปหินจังอภัตตังจะนะกรตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมางตัดทัศธรริปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานมันรู้หาเยผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอเงินความแข็งเขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจมาตามปังโกจัญญามังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครรู้จักความตายแม้พรุ่งนี ใหฐานสังฆารันเตนามหาเนนามัจจุนาพวกการปฏิเสนตัมัจจุราชสิเมสเสตนามากจะมีสำหรับเราเอวังมิแหลมาติพิงอองโหระมาทันดีตังตังเมพระเทกรตุติสันตัวสันตุอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบุตรธรรมอสังเวียครับปัจจิกเวคณะสัพเพสังฆารานตตา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขารสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทุ้งย่าเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพทำมาอนัตต์อน bills, char, actually, ัตตาสังขารสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารเลยไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าสมของเราอจุบันชีวิตจารพิวิตพิ ีวิตเรามีความตายเป็นที่สุดรราชีวิตตามเมีนิยจังชีวิตของเราเป็นของไม่เชียงมานานนี้นิยจังความตายของเราเป็นของเชียงว่าแต่คนที่สังเวชอายังกระโย่อิจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอปิตตวิญญาณนัวันป่าใจวิญญาณจุโจอันเสาทิ้งเสียแล้วอจิตสติจากนอนทับปฏิวิงซิ่งแผ่นดินแผ่นินกลังอีว่าปรุดังบ้านท่อนไม้และท่อนพื้นนี้จะทังคาประโยชน์ไม่ได้อันนี้อันนี้จาวาจัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เชียงหนัวกระทาว่ายะทิมิโนามีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมเป็นธรรม อบาชิตาวานิรุตชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่มดับไปเตสังอุปสมโสรุโขพ่วงเข้าไปสงบละงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัตเตสัตตามารินติจาตสัตว์ทั้งหลายทั้งพวงกำลังตายอยู่มารินสุตมนิสฐเสที่ตายแล้วเราควรจะตายแต่เทวหังมนิสัยมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมิสัตสังสโยความสงสัยในตใจในความตายนี้ย่อมมีแก่เราเลยโดยสดวนตัวยังกิจิยังกิติกุศลังกรรมังสัพเทหีพระเทหิกันตังมุญญังอนมัสันตุสุนันตุตตเเยททวาอมิิินนะธก อธิขตาทีคายุกาสหงตุสุกิตัหงตุทุกขปะมุญันตุมาาปีตาสุกิตัหงตุทุกขปะมุญันสัตเยติกาสุกิตังหงตุทุกขปะมุญันสัตเยยติกาสุกิตังหงตุทุกขปะมุญันตสัตเปิาสัตเยขาสัตเปตาสุกิตัหงตุทุกขปะมุญันตสัตเปอจิิยุปชัยสุกิตัหงตุทุกขปะมุญันสัตเยขาสุกิังหงตุทุกขะปะ ปุุุาลปูทวดนโมีัตร์อาคันติมายะอิทิภควานโมผู้ชีัตรโพธิสัตวอาคันติมายะอิทิภควานโมพู้ชี้ัตรูอาคันติมายะอิทิภควาอุสุปชิธานาคาถายาเทวตาสันติบีหาลาสินีทุเปคาเลปุชิเลแตหิงต่หิงตาธรรมะตอนนนันตุปชิตาสูดิงกาเทระมิหามัน ละมันเทเรเทราจะมชานอกาศเจปิควชานิเมิกาธนปฏิอุปศกาลามันเทเทสานิขามาติอิสราสัพนักูตาสุปิตาปุนดูเจเจลาคูชาเยปิจานทัมภาทตังเทชชจลาอัทโวปัิกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจเจเตสัมเพปิทุกขสาขลุตุสังขยังตาตุจีรังสตังธรมูตามัฏฐาจปุคาลาสังโคหูหตุสมมาโควะอัธยะจิหิตยะจาสังเพรละขตุสัทธรมูสัมเพปิธรรมจเรนยวุติสัมปาปุญญยามาธะเมอริปเบติเตปสัานันหงตุสัมเพปิโน พุทธศาสนาสัมมาทังปริจตุกาลเทวปัตสูตุอุฒิภวญาสัจฉังสมิทังเนติเมนเทนิงมันตัยปิตาจารยจังมิจังละถุปตะกรรมเอวังเทเมนัตลาโนประจังละพันุสัพพทาปุตติปตาอุโยธนกถาทุกขปตะจนิทุกขาพยาปตะจาิทปิณิพญาสัวกปตะจนิโสกังโหสตุสันเพปิปนิโรเอตาวาตาจาริอามีเหตสมรตางุยะสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมพัส สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันุสิทธิยาสีลังสัพทาพาเยงุขันถุเทวาคาตาชมุสังคลาถามตุสพังมังคละักรักทานสัปเทตาสภาพูทานุภาเมระชนตีพงตุนิรันตลัมโตุสพังมังคลักรักขนสัปเทปตาสภาพพู ส,สัพพะธรรมานุภาเวนะสชนติหุงตุนิรันตารังหุงตุสัพพังถูมังกำลังเล้าตูปเทปตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสชนติหุงตุนิรันตารังหุสัพเพพุทธะพระปตาปเจกันะยังพลังอรหันตานันจเตเทนะรักขัมณีสัพพส่วสัพเพพุทธะพระปตาปเจกันะยังพลังอรหันตานันจเตเทนะรักขัมณีสัพพส่วสัพเพพุทธะพระปตาปเจกันะยังพลังอรหันตานันจเตเทนะรักขัมณีสัพพส่วสัพเพพุทธะพระปตาปเจกันะยังพลังอรหันตานันจเตเทนะรัลละ สัพเพุูทธาพระัประจาปเจกันใยงพลังอรหันตรันตะเจเชนันรักขังปิสปพสวสัพเพุูทธาพระปรจาปเจกันใยงพลังอรหันตรันตะเตเชนันรังปณิสสวสัพเพุูทธาพระปรจาปเจกันใยเงพลังอรหันตรันตะเตเชนันรักของปณิสัพสุวสัพเพูท้าพระประจาปเจกันในสงพลัง อรหันตรันจะเทเชนะรักขังมณีสัพพโสสัพเพพุทธะพระราปจาปะเจกันสยังพลังอรหันตรันจะเทเชนะรักขังมณีสัพพโสสัพเพพุทธะพระราปจาปะเจกันสยังพลังอรหันตรันจะเทเชนะรักขังมณีสัพพสสัพเพภูธาพระราปจารเจกันสยังพลังอรหันตันจะเทเชนะขันพนิมิตสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่พระเจ้าได้สวดทานทายเพื่อจงวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลอสทิศพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีห ผู้สิเดียร์สุพรรณคาลัยขอในทรงแห่งมงคลส่วนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข,ข้าพเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้รับสุจริตปัญโคลเป็นสมาธิอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่ามีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัธธมมาสัมพุทธเจ้ารวมอยู่ในความมีงานตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทสร,ราทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในมงคลสนี้โปรดสืบสิ ประสิทธิศาพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่บรรคุบังคลณพระปิตายยอเสียดีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงบุตรบมงคลทั้งปวงที่สามริงบุญฤทธิได้จัดสร้างขึ้นให้เติมด้วยผู้ทำนิภาพเทวนา,านุภาพและลิทธันนิพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญสา